สาธุ ด้วยอานิสงส์ผลบุญของการเจริญภาวนาในการสวดมนต์ในครั้งนี้ หากบุญนำพาให้กับท่านที่ได้สร้างบุญบารมี ในการกระทำความดีใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งในการสวดมนต์เจริญภาวนาสติและสมาธิ ตอนนี้ บุญกุศลที่คุณได้สะสมมา จะบังเกิดให้ ดวงชะตาของคุณ มีเรื่องใด ที่จะนำทางเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา และนำทางแสงสว่างของชีวิต ให้คุณได้เจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ชีวิตของคุณ กำลังได้รับผลบุญนั้นแล้วหรือยัง สิ่งดีงามของคุณ จะ นำพา คนที่คิดดีทำดี มิตรภาพที่ดี จะรายล้อม ในตัวคุณ คุณ จะเจอกัลยาณมิตรที่มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลคุณ ให้คุณ ได้ มีความก้าวหน้า และ คุณสามารถที่จะ ประเมินได้ว่าตอนนี้ ผลบุญที่คุณกำลังสะสมนี้ คุณ กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมว่าชีวิตของคุณ จะพบเจอเรื่องอะไรบ้าง ขอพลังบุญนี้ จง ได้เปิดทิศเปิดทางให้แม่หมอโจลี่ ได้ทำนายดวงชะตาให้กับผู้คน ที่ปฏิบัติดีนี้ ได้บังเกิดแสงแห่งปัญญาได้พบทางสว่าง ในครั้งนี้ด้วยเถิด พลังงานของไพ่ The Star ไพ่ The Star เปรียบเสมือนพลังแห่งแสงบุญที่จะคอยปกป้องคุ้มครองคุณ ให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีงาม พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี และ บุญบารมีนี้ของคุณ มันจะสะสม ให้คุณ ได้ผ่านทุกๆเรื่องราวเหตุการณ์ คุณจะไม่เคยมีวันตกต่ำ เพราะพลังแสงแห่งบุญนี้ จะคอย support ให้คุณ ได้เหมือนชุบชีวิตใหม่ ให้คุณได้เหมือนมี แสงสว่าง ที่นำทางให้คุณไปสู่จุดที่คุณมุ่งหวัง คุณ จะพบแต่ความสุข ความสมบูรณ์ ความราบรื่น จากสิ่งที่คุณปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ กับการ เป็นคนที่ คิดดีทำดี และ ปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาสติสมาธิ อยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ขอให้พลังแห่งบุญนี้ จงส่งผลให้คุณได้รับโอกาสดีๆ มีความสุขตามที่คุณปรารถนา ในทุกช่วงชีวิตของคุณนะคะ